ท่านที่เกิดในลัคนาราศีธนู ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม ในยามนี้ดวงชะตาเจอวิกฤตมุมปลายหอกหลายสถาน มีแรงกดดันนานาประการ ชาวราศีธนูต้องตั้งสติหยุดนิ่ง สร้างบุญนึกในทางกุศล สร้างพลังบวกให้เกิดขึ้นกับชีวิตเพื่อผ่านวิกฤตของปัญหา แล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้ ฟันธงธนูคุณต้องดูนะ เอารูปภาพใหม่ไหมคนเกิดลัคนาราศีธนูตามหลักในปราชญ์ของโหรมาจากโหราพาจารย์เป็นวิชาสืบมาหลายพันปี ว่าราศีธนูนั้นมีเทพประจำตัวดาวประจำราศีอันเป็นสถิติในทางดาราศาสตร์คัมภีร์สุริยาตคือเลขห้าดาวพฤหัสบดี แต่ดาวพฤหัสบดีที่จรในบัดนี้จรอยู่เรือนอริเรียกว่าตนุจรเป็นอริ เห็นไหมตนุเป็นอริจร เลขห้าจรเข้าเรือนอรินับตั้งแต่สามสิบเมษายนที่ผ่านมาจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมปีหกแปดจึงจะผ่านพ้น เห็นไหมอยู่ยาวเลยนะ แปลว่าดาวดวงนี้จรเป็นอริกับดวงชะตาตั้งแต่สามสิบเมษายนปีนี้นะ ปีหกเจ็ดนี้ไปจนถึงวันที่สิบสองพฤษภาปีหกแปดตนุอริ มีความหมายว่าตัวตนของตนเป็นอริแก่ตนด้วยตนด้วยกรรมวิบาก ในเหตุปัจจัยในทางอกุศล อวิชชาอกุศล มาแสดงผลให้ยากลำบากเป็นห้วงเวลาแห่งความยาก เข้าใจไหมเราต้องเข้าใจก่อนชีวิตเรายังอยู่ชีวิตในทางโลกเราต้องเข้าใจทางโลกก่อนว่าเวลานี้เราจะดีหรือร้าย แล้วเมื่อไหร่ไปถึงเมื่อไหร่ มันไม่ตลอดไปหรอกเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกคุณรู้ว่าคุณจะเจอเรื่องแบบนี้ไปจนถึงวันที่สิบสองพฤษภาของปีหกแปดว่าเป็นเวลาแห่งความยากลำบากต่อสู้ดิ้นรนเหนื่อยยากไม่ง่ายพอหลังจากวันที่สิบสามเดือนพฤษภาคมปีหกแปดไปแล้วผลบุญทั้งหลายที่คุณได้ทำสิ่งที่คุณได้หวังมันจะมาหนุนเนื่องคุณให้มีการลืมตาอ้าปากได้ไม่เกินหกเดือนหลังจากนั้นแล้วมันแกว่งอีกนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนี่คือความจริงที่ต้องพูดให้ฟังเวลานี้เดือนนี้อะไรจะเกิดขึ้นคือสิงหาว่าโดยองค์รวมใหญ่ในภาพภาพรวมกว้างแล้วเนี่ยคุณต้องต่อสู้ไปถึงอีกเก้าเดือนก็คือถึงพฤษภาปีหน้าแต่ในมุมย่อยมันมีมุมอยู่ว่าดาวเจ้าเรือนการงานคือกัมมะเนี่ยปัจจุบันคนเกิดธนูเป็นไงกัมมะของเกิดเกิดธนูเห็นไหมกัมมะกันเห็นไหมราศีกันคือเรือนงานมีเลขสี่ดาวพุธเป็นเลขประจำตัวกัมมะสี่กันเห็นไหมเลขสี่จรตรงไหนตรงนี้เลขสี่จรอยู่ในภพมรณะเห็นไหมกัมมะมรณะ แล้ววิปริตด้วยถอยหลัง มันจะเดินหน้าสิบสองสิงหาแต่อยู่ในเรือนมรณะ อยู่ไปถึงเมื่อไหร่นู่นอยู่ไปถึงสามสิบเอ็ดสิงหา แปลว่าเป็นห่วงช่วงเวลาที่ชาวราศี ธนูตกงาน ซึมเซ็งเศร้ากับงาน ไม่มีโอกาสใดๆที่จะเป็นความหวังเหมือนทางตันใช่ไหม นี่แหละเป็นเวลาที่น่ากลัว เพราะดาวใหญ่เป็นอริแต่ดาวเล็กจรถึงงานก็ยังเข้ามุมอับระวังนิติกรรมสัญญาข้อตกลงการผลิตงานแล้วถูกหลอกการนำสิ่งใดเข้ามาแล้วมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายการกระทำอะไรแล้วมีปัญหาเนี่ยเนี่ยคือมันจะเป็นหรือตกงานเลยถ้าเกิดใครที่น้อยใจประชดเจ้านายลาออกอย่าพึ่งเพราะดาวการงานคุณกำลังจะจรอยู่ในมุมมรณะแล้ววิปริตพักและมันวิปริตในมุมทุรสถาน ของเรือนที่เรียกว่ามรณะเนี่ยโอ้โหมันคือวิปริตในเรือนไหนก็ได้นะแต่อย่าวิปริตในเรือนมรณะ ผู้ที่เกิดในราศีธนูจึงเป็นความมีความแปรปรวนไม่แน่นอนเรื่องการงานที่เป็นความน่ากลัว ความน่ากลัวในการที่ขยับขยายความน่ากลัวในการรักษาตัวยังยากเลยเพราะนั่นคือเดือนแห่งความวิกฤต ของเกินเกิดธนูคุณจงจำไว้ นะ เพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในราศีธนูคุณจะต้องตั้งสติและเข้าใจและวางแผนตัวเองวางอารมณ์ตัวเองว่าเราต้องไม่ประทะ เราต้องเข้าใจและเรียนรู้ เราจะต้องเตรียมทางไปเราต้องพัฒนาตัวเองเพราะฉะนั้นอาจารย์รู้ว่าความรู้เป็นสิ่งที่เรียนรู้ได้เรียนรู้เทคโนโลยีเรียนรู้ เอ ไอ เรียนรู้สิ่งต่างๆความรู้จะเป็นตัวเปลี่ยนแปลงชีวิต เพราะเวลานี้ใครก็พัฒนาเรื่อง เอ ไอ แล้วเราไม่เรียนรู้เรียนรู้เรื่องภาษาบางทีภาษาที่เรียนรู้บางที เอ ไอ ที่เรียนรู้อาจจะเพิ่มช่องทางในโอกาสในชีวิตของเรามากขึ้นจากเดิมๆเข้าใจไหมเพราะเรื่องนี้ไม่ต้องการที่บังคับให้คุณเชื่อหรือไม่เชื่อแต่มันเป็นเรื่องที่คุณจะรู้ได้โดยความเป็นจริงจากเรื่องราวและเหตุการณ์ในชีวิตในทางโลกที่คุณต้องใช้วิชาโหราศาสตร์เพื่อเข้าใจมันและเพื่อวางแผนในการดำเนินไปในทางโลกไม่ใช่ทางธรรม ในกรอบศีลกรอบธรรมนะเพราะตัวคนบอกนี่ก็มีกรอบศีลกรอบธรรมอยู่ พอดีแก่ตน เข้าใจยัง ดังนั้นเอาละ เมื่อเป็นอย่างนี้มันถึงช่วงเวลาแห่งความวิกฤต เรื่องการเงินดาวการเงินคือดาวเสาร์เลขเจ็ดเห็นไหมดาวเสาร์วงกลมแดงๆเห็นไหม โคจรพักองศาตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมถึงสามพฤศจิกายนมีแต่รายจ่ายมีแต่รายจ่ายรายจ่ายเก่ารายจ่ายใหม่รายจ่ายยิบย่อยเพราะอะไรดาวเสาร์พัก ดาวการเงินโคจรช้าได้เงินช้าจ่ายเงินเร็ว <laughs> ไม่ใช่เป็นเจ๊จ่ายไวหรือเสี่ยจ่ายไวแต่เป็นภาวะแห่งความเป็นไปตามหลักชะตาว่าตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมจนถึงวันที่สามพฤศจิกายนจะมีแต่รายจ่ายรายรับได้ยากรายจ่ายเกิดขึ้นได้ง่าย ก็ต้องรู้เอาไว้คุณก็ต้องไปบริหารจัดการเรื่องการเงินเข้าใจไหมมันก็ครอบคลุมในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ไปด้วยเห็นไหมงานก็มีปัญหาเงินก็มีรายจ่าย เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งความยากของชีวิตที่ผมในยามนั้นก็เคยเกิดแบบนี้ก็ทางที่เราจะพร่องถ่ายความทุกข์ออกจากจิตได้คือไปไหว้พระไปทำบุญไปไหว้อะไรที่ชื่นใจชื่นจิตเจริญใจสบายใจให้จิตมันไม่ หมองคล้ำไปกับความ เศร้าโศกที่เจอกรรมวิบากเพราะนั้นคุณต้องคิดละ อะไรที่ไปเติมกำลังใจให้กำลังจิตมีแรงสู้ โชคดีช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษา คุณอาจจะไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมไปไหว้พระครูบาอาจารย์เตรียมตั้งกองกฐินไว้สำหรับทอดสมทบกับครูบาอาจารย์ ในภาคต่างๆตามศรัทธาเมื่อเป็นแรงกำลังความสุขของเราจากบุญกิริยา ใช่ไหม อะไรที่หวังผลเลิศอย่าเพิ่งหวัง ให้เข้าใจชีวิตก่อนเป็นแบบนี้ เดือนสิงหามีแต่เรื่องราวมีแต่รายจ่ายมีแต่เรื่องงานเสียหายมีแต่ปัญหาประคับประคองไปคิดเลยว่างานถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นจากทางไหนจากบุคคลคือใครจาก องค์ประกอบรายละเอียดคืออะไรยังไงนะคิดเลยเขียน list ออกมาแล้วก็ตั้งสติจะเขียนยุทธศาสตร์ในการป้องกันแก้ไขอย่างไรตามเหตุตามผลนะ เข้าใจไหมเนี่ยถูกต้องที่สุด อะไรที่เป็นรายจ่ายอะไรที่ตัดได้ลดได้ทอนได้คิดเลย เข้าใจยัง นะครับขอให้ราศีธนูผ่านพ้นนะ ผ่านพ้นปัญหาต่างๆเหล่านี้แต่บอกให้เป็นความหวังกำลังใจนิดนึงว่าแล้วดาวการงานมันจะดีเมื่อไหร่มันจะพอเป็นความหวังกำลังใจพอจะรุ่งโรจน์พอจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงหลังจากวันที่หนึ่งกันยายนไปแล้วงานที่มันอับๆมันจะพลิกมาเป็นความสว่างบ้าง แล้วก็ขอตั้งจิตอธิษฐานว่า สิ่งนี้เป็นความสุขชื่นใจเพราะอาจารย์มีแต่ให้ มีแต่สละออกนี่คือทองคำห้าบาท ที่หลวงปู่ศิลาท่านมอบให้ได้เมตตา เมื่อปลายเดือนมิถุนาที่ผ่านมาที่อาจารย์ไปบวงสรวงให้ท่าน ขอให้เป็นอานิสงส์ผลบุญจงสำเร็จแก่คุณทุกคนในบุญบารมีที่หลวงปู่ศิลาเมตตาต่ออาจารย์อาจารย์จะสละทองคำห้าบาทเนี่ยหล่อหลอมเป็นชนวนสร้างหลวงพ่อเงิน ใส่ในเนื้อนวโลหะที่มีโลหะผสมใส่ในเนื้อเงินใส่เนื้อทองคำเพื่อเป็นกำลังแก่คนที่ได้ร่วมบุญที่ได้บูชาหลวงพ่อเงินเพื่อสมทบปัจจัยสร้างกำแพงวัดบางคลาน แล้วก็สมทบปัจจัยกฐินหลวงครูบาเจ้าเทืองนะ สาธุ ใครสนใจจะร่วมบุญในครั้งนี้ถ้าเหรียญธรรมดาเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีหนังสือหนึ่งเล่ม ก็ติดต่อที่ไลน์ดีแอดวิรูปักนะครับ พระทั้งหมดทั้งมวลจะเสร็จประมาณเดือนตุลาพฤศจิกานะครับ มันจะเริ่มเททองเนี่ยน่าจะเดือนสิงหาเดือนกันยาเนี่ยนะครับ ใครสนใจติดต่อเลยนะครับก็ขอให้คุณที่เกิดธนูจงผ่านพ้นประสบแต่เรื่องดีๆ